อันนี้เรื่องจริงนะแต่ว่าเอาจริงในบางมลรัฐเนี่ยนะฮะอายุซึ่งแต่งงานได้เนี่ยหากพ่อแม่ยินยอมเนี่ยไม่ได้ถึง สิบแปด ปี คืออันนี้เป็น story เกี่ยวกับกรณีของพ่อแม่ของเด็กผู้หญิง ซึ่งอนุญาตให้ลูกไปแต่งงาน ตอนแรกเนี่ยในสหรัฐคนส่วนใหญ่คิดว่าอายุแต่งงานจะเหมือนกันหมดในทุกมลรัฐ แต่เข้าใจว่าในบางมลรัฐเนี่ยมันมีกฎหมายท้องถิ่นเดิมนะฮะ แต่เรื่องนี้ผมไม่ได้ตามนักหนา แต่ว่าเข้าใจว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมี สิบหก มลรัฐของสหรัฐที่กำหนดอายุขั้นต่ำในการแต่งงานไว้อยู่ที่ สิบแปด ปี ปรากฏว่าที่เหลือเนี่ยก็ไม่ได้กำหนดอายุขั้นต่ำและเมื่อไม่มีการกำหนดอายุขั้นต่ำไว้ในกฎหมายเนี่ยมันก็จะมีพฤติกรรมแบบในลักษณะที่เป็นการแต่งงานโดยที่ผู้หญิงยังอายุไม่ถึง สิบแปด แล้วก็ในทางกฎหมายไม่มีใครสามารถทำอะไรได้นะฮะก็มีนะฮะในบางมลรัฐแต่ว่าส่วนใหญ่มันไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ไงเหมือนกับว่าเขาปล่อยผ่านแต่มันมันมันเกิดขึ้นนะในบางมลรัฐส่วนใหญ่เขาปล่อยผ่านผมไม่รู้ทำไมแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันดันไม่ได้เป็นสิ่งที่เรียกร้องความสนใจในเชิงข่าวสารมากนักทั้งทั้งที่มันอาจจะควรนะฮะนับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด มี สิบหก รัฐที่เปลี่ยนกฎหมายเพื่อห้ามแต่งงานจนกว่าอายุอย่างน้อย สิบแปด ปีอะไรเงี้ยใน สามสิบสี่ มลรัฐเนี่ยบุคคลซึ่งอายุยังไม่ถึง สิบแปด สามารถมีพิธีสมรสได้โดยที่ไม่ได้ละเมิดกฎหมายแต่ว่าอย่างไรก็ดีก็จะมีเงื่อนไขในรูปแบบที่บุพการีหรือผู้ซึ่งมีอำนาจทางการปกครองเนี่ยจะต้องยินยอมทั้งสองฝ่ายนะฮะหรือไม่ก็ต้องมีคำสั่งศาลซึ่งอนุญาตให้มีการจดทะเบียนสมรสทางกฎหมายได้แล้วก็มีบางมลรัฐซึ่งอนุญาตให้จดทะเบียนสมรสได้ถ้าเกิดผู้หญิงนั้นท้องอันนี้คือในกรณีที่เราเราพูดถึงในสหรัฐอเมริกาที่มี สิบหก มลรัฐที่มีการผ่านกฎหมายซึ่งห้ามห้ามไม่ให้จดทะเบียนสมรสจนกว่าอายุ สิบแปด ขึ้นไปนะฮะปรากฏว่าใน สามสิบสี่ มลรัฐไม่ได้มีการผ่านกฎหมายนั้นซึ่งแปลว่าทำได้แต่ว่าทำได้บนเงื่อนไขว่าผู้ปกครองต้องอนุญาตเพราะว่าถือว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะหรือไม่ศาลก็ต้องมีคำสั่งศาลที่ทำให้มีความชอบธรรมทางกฎหมายในการจดทะเบียนเจ้าหน้าที่ถึงสามารถจดได้แล้วในบางมลรัฐก็จะอนุโลมให้หากฝ่ายหญิงนั้นท้องแล้วฝ่ายชายต้องการที่จะแสดงความรับผิดชอบด้วยการจดทะเบียนสมรสและผู้ปกครองฝ่ายหญิงยินยอมก็สามารถทำได้นะเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าในบางมลรัฐแม้กระทั่งแคลิฟอร์เนียมิสซิสซิปปีนิวเม็กซิโกโอคลาโฮมาไม่มีอายุขั้นต่ำด้วยซ้ำไปขึ้นอยู่กับคำวินิจฉัยของผู้พิพากษาแล้วก็ความยินยอมของผู้ซึ่งมีอำนาจทางการปกครองส่วน สิบหก มลรัฐซึ่งผ่านกฎหมายห้ามจดทะเบียนเลยถ้าอายุยังไม่ถึง สิบแปด เนี่ยก็มีนะฮะที่ห้ามเลยเนี่ยคือ Connecticut Delaware Maine Massachusetts Michigan Minnesota Missouri New Hampshire New Jersey New York Oregon Pennsylvania Rhode Island Vermont Virginia Washington District of Columbia จริงๆเรื่องนี้ในช่วงระยะหลัง ที่มีการต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีเนี่ย offshoot ของการต่อสู้นั้นเนี่ยมันก็ต่อยอดไปถึงการต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของเด็กด้วย คราวนี้การต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของเด็กอ่ะมันมีหลายมิติเหลือเกินนะฮะมันมีมิติทางด้านสิทธิ์ทางด้านแรงงานนะฮะไม่ให้เด็กถูกเอารัดเอาเปรียบแล้วก็เป็นแรงงานเด็ก ซึ่งอันนั้นก็ไปไกลมากคือมาไปไกลจนในที่สุด คุณแทบจะหาแรงงานเด็ก ซึ่งทำงานแม้กระทั่งในร้านอาหารเนี่ยโดยอายุโดยวัยเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขทางกฎหมาย ซึ่งเป๊ะมาก ถ้ามีการละเมิดก็คือผู้ประกอบการก็โดนสั่งปิดร้านพูดง่ายๆคือให้เด็กวิ่งออกมาเสิร์ฟเนี่ยไม่มีนะแบบในไทย ซึ่งก็มีคนบ่นเหมือนกันว่าคนซึ่งแบบแนวโบราณหน่อยเขาก็บ่นเหมือนกันว่าการที่ไม่ให้เด็กฝึกงานฝึกทำงานตั้งแต่เด็กเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พอกฎหมายมายุ่งซึ่งกฎหมายเนี่ยมันมีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มีแรงงานทาสหรือแรงงานเด็ก ซึ่งนั่งเย็บปักถักร้อยในโรงงานน่ะนั่งทำเสื้อผ้านั่งประกอบอุปกรณ์ในโรงงานน่ะมืดๆอ่ะแต่เอาจริงแล้วเนี่ยโดยทัศนคติของคนซึ่งมองว่าการฝึกงานของเด็กมันเป็นเรื่องซึ่งดีทำให้เด็กคนนั้นมีความแข็งแกร่งและเรียนรู้ในวินัยในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเขาก็จะมองว่าเฮ้ยการที่เด็กช่วยเสิร์ฟอาหาร การที่เด็กช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน การที่เด็กนั้นเริ่มที่จะรับผิดชอบงานในระดับที่สามารถรับผิดชอบได้อะไรเงี้ยในวัยซึ่งเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ยมันเป็นส่วนผสมที่สำคัญอย่างยิ่งในการเลี้ยงดูบุตรนะฮะซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยมันก็มีดีเบตเรื่องนี้กันเยอะนะฮะระหว่างผู้ปกครองหลายสาย มันก็มีผู้ปกครองประเภท ซึ่งต้องการให้ลูกเรียนหนังสืออย่างเดียว มันก็มีผู้ปกครองประเภท ซึ่งโหดหน่อยก็คือว่าต้องการให้ฝึกงานเยอะๆจะได้ทำทุกอย่างได้เป็น แต่ดีเบตเนี้ยเอาง่ายๆผมเราจะบอกว่ามันเป็นดีเบตซึ่งไม่ได้มีเฉพาะในระดับครัวเรือนดีเบตเนี้ยมันมีในระดับทางกฎหมายด้วยคือว่าฝ่ายองค์กรภาคประชาสังคม ซึ่งต่อสู้เพื่อสิทธิของเด็กเยอะมากที่เขารณรงค์จนในที่สุดไปมาเนี่ยเด็กแทบจะทำงานไม่ได้เลยอย่างเป็นทางการในหลายสถานประกอบการ แต่ว่าผมกล้าพูดว่าในกรณีของโลกตะวันตกเนี่ยมันไปไกลจนในที่สุดเนี่ยการใช้แรงงานเด็กและคำว่าเด็กในที่นี้มันครอบคลุมมาถึงช่วงวัยรุ่นด้วยมันถูกควบคุมในระดับที่การเรียนรู้งานของคนซึ่งกำลังเติบโตขึ้นมาเนี่ยโอกาสในการเรียนรู้งานในช่วงอายุสิบกว่าอะไรเงี้ยแบบเรียนรู้งานแบบเล็กๆน้อยๆนะงานด้านต่างๆในบริษัทต่างๆแทบจะไม่มีเลยคือต้องแอบทำนะฮะเสร็จแล้วมันก็มีอีกปีกหนึ่งซึ่งไปเคลื่อนไหวแล้วก็ต้องการให้ไม่มีเขาเรียกว่า child marriage ไม่ให้ผู้หญิงเนี่ยถูกส่งเข้าไปแล้วก็ไปอยู่กับผู้ชาย โดยที่พ่อแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยไปยินยอม โดยที่ตัวผู้หญิงไม่ยอม เขาก็สู้เพื่อให้มีกฎหมายควบคุมว่าห้ามจดทะเบียนสมรสจนกว่าอายุ สิบแปด แต่ว่าปัญหาของการผ่านกฎหมายแบบนั้นใน สิบหก มลรัฐเนี่ยเหตุผลที่อีก สามสิบสี่ มลรัฐเขาไม่ผ่านเนี่ยก็เพราะว่าพอมีการถกเถียงประเด็นนี้มันก็มีคนนำเสนอไอเดียที่ว่าถ้าคุณมองในภาพรวมของโลกมนุษย์เนี่ยมันก็มีกรณีซึ่งมีข้อยกเว้นที่คนสองคนอยู่ในวัยซึ่งไม่ไม่ใช่ เราไม่ได้พูดถึงกรณีที่ผู้ชายอายุมากนะแบบ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วไปทำ ไปทำผู้หญิงซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะท้องอย่างเงี้ยเราพูดถึงกรณีที่ ที่คบกันนะฮะในสมัยวัยหนุ่มสาวอายุ สิบห้า สิบหก ในโรงเรียนเดียวกัน แล้วก็เป็นแฟนกันแล้วก็ท้องแล้วก็อยากแต่งงาน แล้วเสร็จแล้วมันก็จะมีคนซึ่งบอกว่าถ้าเขาอยากแต่งงานตอนนั้นแล้วผู้หญิงก็ท้องผู้ชายก็ เรียนอยู่ในชุมชนเดียวกันก็ทำไมไม่ปล่อยให้เขาจดทะเบียนตาม ตาม passion ตามความรักที่เขามี นะฮะแล้วแล้วมันก็มี argument ด้วยนะฮะว่า ว่า ช่วงเวลาคือคือหนึ่งในสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกมนุษย์ก็คือว่า เมื่อเมื่อมนุษย์ฝืนธรรมชาติมากเนี่ย แล้วหลุดพ้นจากวัยซึ่งมี มีความ ต้องการที่จะ ทดลองในสิ่งใหม่แล้วก็กล้าที่จะรักกล้าที่จะเรียนรู้ มีความพร้อมในการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเมื่อมนุษย์ฝืนธรรมชาติแล้วปล่อยให้หลุดพ้นจากช่วงวัยนั้นเนี่ย แล้วพอผ่านพ้นช่วงวัยนั้นแล้วก็เข้าสู่ช่วงวัยทำงาน ไปจนถึงอายุ สามสิบ สี่สิบ ไปมามนุษย์เนี่ยเลือกที่จะ อยู่แบบสันโดษแล้วก็ไม่ต้องการคือไม่ได้มี passion เหลือ ที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เคยอยากใช้ในสมัยอายุ สิบห้า สิบหก เพราะฉะนั้นมันมีดีเบตในเชิง evolution ด้วย แต่ว่าดีเบตในเชิง evolution เนี่ยมันไม่ค่อยมีพื้นที่ในสื่อกระแสหลัก เพราะมันถูกมองว่าไร้เหตุผลแต่จริงๆแล้วมันมีเหตุผลในมุมที่ว่าเมื่อมนุษย์ควบคุมกฎกติกาในช่วงวัย สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เยอะมากเนี่ย แล้วมันมีแรงกดดันทางสังคมด้วยเนี่ยไปมามนุษย์เผชิญกับปัญหาใหม่ ของมวลมนุษยชาติและปัญหานั้นก็คือว่าในที่สุดพอถึงวัยหนึ่งอ่ะ มนุษย์นั้นมีความหวาดระแวงต่อการมีบุตรและการมีครอบครัวแล้วก็เพศตรงข้าม แล้วเสร็จแล้ว relationship ในในช่วงซึ่งอายุมากขึ้นน่ะมันกลายเป็นเรื่องของการ compromise กันเรื่อง เรื่องทุนทรัพย์ นะและก็แล้วก็เป็นเรื่องอื่นๆซึ่งแทนที่จะเป็นเรื่อง passion นะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ยอมแก้จริงๆแล้วแล้วแล้วจริงๆแล้วการ เขาก็เลยปล่อยให้มันมีเขาเรียกว่าให้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลดุลพินิจของพ่อแม่หรือดุลพินิจของ ผู้ซึ่ง เป็นผู้ปกครองนะฮะ